你好同学们好老师เข้ามาแล้วค่ะ ต้องทำยังไงคะ你们起立ลุกขึ้นค่ะ พูดว่า老师好好的老师ตอบว่าอะไร同学们好今天你们怎么样今天你们怎么样ตอบ老师ว่าอะไรคะ我很好对今天是星期几วันนี้วันอะไรคะ今天是星期三对吧对今天是星期三星期三คือวันอะไรคะวันพุธวันนี้เราก็ยังมี中文考试วันนี้เราก็ยังอยู่ในการสอบภาษาจีนอยู่นะคะก็จะเป็นการ口语考试口语考试ก็จะเป็นการสอบปากเปล่าเป็นการสอบพูดวันนี้เราจะเป็นการสอบเรื่องเกี่ยวกับกลอนจีนในหนังสือเรียนเรานั่นเองวันนี้เราจะให้ทุกคนพูดกลอนจีนมาหนึ่งกลอนให้เราชื่อฟังแล้วเราชื่อจะฟังว่าทุกคนออกเสียงถูกต้องไหมออกเสียงเพี้ยนไหมพูดได้ชัดเจนไหมเราชื่อจะดูนะว่าถ้าใครพูดได้ชัดเจนไม่เพี้ยนเลยเราชื่อก็จะให้คะแนนเต็ม5 1กลอนโอเคไหมคะงั้นเรามาเริ่มกันเลย开始ให้ทุกคนตั้งใจฟังนะว่าเราชื่อพูดว่าอะไรประโยคที่หนึ่ง我有一个家我有一个家แปลว่าอะไรคะแปลว่าครอบครัวของฉัน我有一个家ครอบครัวของฉัน有个好爸爸有个好爸爸有个好爸爸แปลว่ามีคุณพ่อผู้แสนดี有个好妈妈有个好妈妈มีคุณแม่ผู้แสนดีประโยคสุดท้าย我爱我的家我爱我的家ฉันรักครอบครัวของฉันเขาพูดว่าอะไรบ้างคะยากไหมไม่ยากเลยให้ทุกคนพูดช้าๆแบบเราชื่อพูดช้าๆครั้งละหนึ่งประโยคก็ได้แต่ต้องพูดให้จบทั้งหนึ่งก่อนเราชื่อจะฟังว่าใครพูดเพี้ยนใครพูดผิดถ้าใครพูดเพี้ยนกับพูดผิดเราชื่อจะหักทันทีโอเคไหมคะงั้นเรามาพูดตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบพูดเสียงดังๆเหมือนเราชื่อนะช้าๆชัดๆโอเคไหมโอเคค่ะพร้อมกัน我有一个家我有一个家ครอบครัวของฉัน有一个好爸爸有一个好爸爸มีคุณพ่อผู้แสนดี有个好妈妈有个好妈妈มีคุณแม่ผู้แสนดี我爱我的家我爱我的家ฉันรักครอบครัวของฉันไม่ยากเลยมีแค่4ประโยคเท่านั้นให้ทุกคนพูดช้าๆชัดๆฟังจนกว่าจะจำได้แล้วก็อัดคลิปมาส่งเราชื่อโอเคไหมคะอันนี้จะเป็นการสอบครั้งสุดท้ายแล้วเราชื่อเก็บคะแนนสอบครั้งสุดท้ายนะคะรวมทั้งหมดก็จะเป็น10คะแนนใช่ไหมใช่แล้วเราชื่อก็จะบวกคะแนนเพิ่มที่เราส่งงานเราชื่อทุกสัปดาห์ด้วยโอเคไหมคะโอเคงั้น今天你们下课了วันนี้เลิกเรียนแล้วค่ะพูดว่ายังไงคะ谢谢老师老师再见。